สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีบ้านนา ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ สวัสดีครับพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็พบกับดัมมี่เช่นเคยนะครับกับช่องสารคดีบ้านนานะครับวันนี้นะครับจะมา พาพี่ๆท่านผู้ชมนะครับมาชมว่า อ่า ฝักนะครับ เมล็ดของ ต้นหน้าวัว นะครับใบเนคไทนะครับ มันสุกแล้วนะครับหลังจากที่เราผสม กันมานะครับพร้อมๆกับต้นโชคเก้าชั้นนะครับแต่ของโชคเก้าชั้น นะครับยัง ยังไม่สุกนะครับ ซึ่งเพิ่งติดฝักไปนะครับ ติด ติดเกือบทุกอ่าเขาเรียกว่าอะไร ทุกช่อนะครับ ติดเกือบทุกช่อนะครับที่ผสมไว้ ค่อนข้างจะเยอะนะครับดกพอสมควรนะครับ แม้แต่หน้าวัวใบกำมะหยี่นะครับที่ผมผสมไว้น่าจะติดนะครับ ดูจากฝักของเขาแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับช่วงนี้นะครับช่วงนี้จะอวบๆนะครับช่วงนี้จะฝ่อไปนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับติดช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าได้ผลนะครับ พี่ครับหลังจากที่เรา รูดนะครับที่ผมรูดนะครับ รูดผสมเกสรนะครับ อันนี้ก็น่าจะติดประมาณสองฝักนะครับสามฝัก ฝักแรกสุกไปแล้วนะครับนี่ พาพี่ๆท่านผู้ชมมาชมฝักนี้นะครับ ฝักที่หนึ่งฝักที่สองแล้วก็ ฝักที่สามอยู่ด้านหลังนะครับตรงนี้ ส่วนฝักที่สี่ยังรอลุ้นนะครับว่าจะ ติดไหมนะครับตัวนี้ ไม่ติดนะครับตัวนี้ไม่ติด ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอแก่จัดๆเดี๋ยวผมก็จะเก็บผลไปตากแห้งนะครับแล้วก็เพาะเมล็ดต่อไปนะครับ หน้าวัวใบเนคไทนะครับมันจะมีลักษณะเหมือนเนคไทนะครับนี่ยาวๆแบบนี้เลยนะครับ เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนะครับใบเล็กๆนี่ ซื้อมา ตั้งแต่เล็กๆนะครับเอามา ทำ แม่พันธุ์นะครับทำต้นพันธุ์ อันนี้ช่อใหม่นะครับอันนี้ยังไม่ยังไม่บานนะครับดอกยังไม่บาน ก็ ค่อนข้าง จะ ได้ผลนะครับ หน้าหนาวนี่ มีแต่ ต้นพวกตระกูล Anthurium นะครับตระกูลหน้าวัวใบนี่ครับ ค่อนข้างจะติดผลแล้วก็ออกดอกเยอะนะครับพี่ๆครับ ถ้าที่บ้านใครมีก็สามารถรูด เกสรผสมได้เลยนะครับรูด ดอกผสมพันธุ์ได้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าผมผสมครั้งแรกนะครับถือว่าได้ผลนะครับ สำหรับต้นหน้าวัวใบเนคไทนะครับ ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะครับผมก็ลองรูดๆไปปรากฏว่ามันติดนะครับไม่ว่าจะเป็น โชคเก้าชั้นด่างต่างๆนะครับ ผมก็รูดๆไปนะครับมันก็ติดเฉยเลยนะครับ อันนี้นะครับมันเป็น ผลที่สุกแล้วนะครับ เริ่มแก่แล้วนะครับ ถ้ามันแก่จัดมันก็จะแดงๆเข้มๆนะครับ แล้วมันก็จะแทงๆขึ้นมาแล้วก็มันจะหลุดออกได้ง่ายนะครับ เวลาเราเก็บก็เรามา เอามือลูบๆมันก็จะ หล่นออกมาเลยนะครับ แล้วก็เอาไปตากแห้งนะครับ หรือว่าเราจะบีบเอาเมล็ด ไปตากแห้งแยกก็ได้นะครับ แล้วก็มาเพาะนะครับ ต่อไปนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่ๆครับ ถ้ามี ข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ สงสัยอะไรนะครับ ผมทำตาม วิธีนะครับ วิธีของ ทั่วไปนะครับ ก็รูดๆนะครับ เห็นเขารูดก็รูดตามลองดูนะว่ามันติดไหมมันติดนะครับพี่ๆครับ รูดอ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลามันแก่แล้วแล้วก็ รูดนะครับ หมายถึงว่า รูดตอนผสมนะครับ มันจะเป็นละอองนะครับละอองเกสรนะครับ ตัวผู้นะครับ แล้วก็รูดทั้งฝักแบบนี้เลยครับรูดไปรูดมารูดไปรูดมาหรือว่าเราจะรูดผสมข้ามก็ได้นะครับ ข้าม ต้นก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ใบเนคไทหรือว่าโชคเก้าชั้นปกตินะครับ อันนี้ ไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นไฮบริดก็ได้นะครับ เพราะว่าผมรูดไปมั่วเลยนะครับ ผสมกับโชคเก้าชั้นด่างนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเขาติดนะบางทีเขาก็ไม่ติดอาจจะเป็นเหมือนต้นแม่ปกติก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆครับ สามารถเอาไปทำตามได้เด้อ สำหรับ การรดน้ำนะครับสำหรับช่วงหน้าหนาวเนาะก็รดบ่อยอยู่นะครับ บ่อยพอสมควรนะครับ วันเว้นวันเอานะครับ หรือว่าจะรดทุกวันก็ได้วันละ พอประมาณนะครับ ไม่ลดไม่ไม่ลดเยอะนะครับ วัสดุปลูกนะครับ ส่วนใหญ่โชคเก้าชั้นผมใช้แค่ใบก้ามปูแล้วก็กับมะพร้าวสับนะครับ กับมะพร้าวสับนะครับขี้วัวอาจจะไม่มีนะครับ อาจจะไม่มีหรือมีอยู่น้อยๆนะครับ มีน้อยๆนะครับ ใส่ทีหลังนะครับ นานๆทีใส่ครั้งนะครับ ใส่ขี้วัวนะ แต่ผมใช้อ่าปุ๋ยสูตรเสมอเอานะครับอันนี้ เสมอละลายช้าแล้วก็ สูตรเสมอแบบธรรมดาก็ได้นะครับ ไม่ละลายช้าก็ได้ แต่ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ใส่น้อยๆเอานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แสง ก็ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับสแลน เหมือนเดิมนะครับ ต้นไม้ในสวนทั่วไปก็สแลนเหมือนกันนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ปุ๋ย วัสดุปลูกเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันหมดทั้งสวนนะครับ มันจะเป็นตระกูลฟิโลเงินไหลมานะครับ อะโลคาเซียนี่ก็ค่อนข้างจะผสม พวกอ่า ขี้วัวนะครับ ก็เยอะเยอะกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ เยอะกว่าเพื่อนหน่อย สำหรับไม้อะโลนะครับ พวก ช้างเหลืองนะครับ พวกช้างเหลือง ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับสำหรับ ผลของ เจ้าหน้าวัวใบเนคไทนะครับ ที่ติดผลแล้วถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ในการผสมเกสรให้ติดฝักติดผลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆที่ที่รับชมทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ